แต่แม่เกดก็จะมาเล่านิทานเหมือนกันค่ะทุกคน ในเมื่อทุกคนอยากรู้ ในเมื่อเปิดมาแล้วก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เล่านิทานของแม่ดีกว่า คำว่าแม่เกดก็ได้มาจากลูกอยู่แล้ว อันดับหนึ่งคือได้มาจากลูก ในเมื่อลูกโพสต์ขนาดนี้ก็ อดทนเก็บทุกครั้ง ทุกครั้งที่พูด ความรู้สึก เรื่องแรกเลยที่จะพูดก็คือ เรื่องหนี้สินดีกว่า หนี้สินที่แม่เกดเป็นมาตลอด 3 ปี 3-4 ปีแหละ ที่ยังเคลียร์ไม่ได้แล้วก็ไม่ลงตัวมาตลอดก็คือเป็นหนี้จริง อันนี้แม่เกดเป็นหนี้จริงๆ เป็นหนี้มาตั้งแต่ 3 ปีอะประมาณ เป็นหนี้ มานานมาก แต่มันก็ไม่จบสักที เพราะเป็นหนี้เก่า เป็นหนี้เก่ามาตั้งแต่ น่าจะ 3 ปีแหละ เป็นหนี้เก่าจริงๆ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แม่เกดแบบว่า หาตังค์ได้ หาตังค์ได้ด้วยตัวเองอันนี้คือหาตังค์ได้ด้วยตัวเอง ที่อยากมีบ้าน แล้วแม่เกดก็ไปซื้อบ้าน บ้านที่เป็นชุดเช่า บ้านที่เป็นชุดเช่า แล้วก็ผ่อนมาตลอดนะซื้อผ่อนนะซื้อผ่อนก็อยากมีบ้านของตัวเอง คืออยากมีบ้านของตัวเองแล้วก็เอาจริงๆนะปวดครั้งไม่อยากพูดเลยอะอยากมีบ้านเป็นของตัวเองแม่เกดก็เริ่มเป็นหนี้เหมือนกันแม่เกดมีบ้านหนึ่งหลังหนึ่งหลังที่แม่เกดอยากได้ ที่แม่เกดสร้าง อยากเปิดร้านผ้า ที่ทุกคนพูดว่าแม่เกดเข้าบ่อน เอาตรงไหนมาพูด แม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย แม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย มีคนมาพูดมาเม้นแม่อดทนมาตั้งแต่ปี66ที่ทุกคนบอกว่าแม่เกดเข้าบ่อนเหรอแม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย เอาตรงไหนมาพูดก่อนว่าเข้าบ่อนแม่เกดผิดพลาดเพราะแม่เกดเป็นหนี้แล้วแม่เกดไปลงทุน เอาจริงๆเหอะลงทุนเรื่องหวยนี่แหละ3-4 ปีที่ผ่านมาลงทุนเรื่องหวยนี่แหละได้ก็ซื้อด้วย ยอมรับ ยอมรับค่ะ แต่มันเป็นหนี้มาจนแบบ มันไม่หมดอ่ะ เอาจริง ๆ มันไม่หมดค่ะในเมื่อทุกคนอยากรู้แม่เกดอยากมีบ้านแม่เกดอยากมีรถ ที่ทุกคนพูดว่า
ก้นสั้น
กาวเบิ้ลเลยอะ
คุณใจเจ๊มากคุณใจเจ๊คุณอยากรู้มาก มองใครก็ไม่ โอ้แม่หันมองใครหน้าวะ
ทำไมอะทุกคนไม่เคยอยากมีบ้านอยากมีรถนี่เป็นเรื่องผิดเหรอ ไม่เกดอยากมีบ้านไม่เกดอยากมีบ้านรถนี่เป็นเรื่องผิดเหรอ ไม่เกดอยากมีบ้าน ไม่เกดอยากมีบ้าน ไม่เกดอยากมีบ้านมีรถนี่เป็นเรื่องผิดเหรอ ไม่เกดอยากมีบ้าน ไม่เกดอยากมีบ้านมีรถนี่เป็นเรื่องผิดเหรอ ไม่เกดอยากมีบ้าน
ฮะ รถลูกก็ซื้อให้ไม่ใช่เหรอคะ
รถเหรอคะ ไม่มีคันไหนที่ลูกซื้อให้เลย เอาความจริงรถเหรอคะ ไม่มีคันไหนที่ลูกซื้อให้ ซื้อด้วยตัวเองทุกคัน
รถเบนซ์ล่ะ นี่อ่านถึงเบนซ์นะรถเบนซ์ล่ะ
เบนซ์เหรอคะคืนเขาไปแล้วค่ะ คืนไปแล้ว เบนซ์คืนไปแล้วค่ะ และทุกวันนี้แม่เกดขอรถลูกมาใช้อยู่ ทุกวันนี้แม่เกดขอรถลูกมาใช้อยู่ บ้านที่แม่เกดอยู่ ก็เป็นของลูก
เงินเดือนจากลูกไงคะ
เงินเดือนจากลูกเหรอ ลูกเคยพูดไปแล้ว ให้บ้างไม่ให้บ้าง เมื่อก่อน3 ปีที่แล้ว ยอมรับแม่เกดได้เดือนละแสนจริงๆได้เดือนละแสนจริงๆค่ะ3 ปีที่แล้ว หลังจากมีเรื่องกันมาไม่เคย หยุดเงินเดือนไปสักพักใหญ่เลย หยุดเงินเดือนไปสักพักใหญ่ อ่านมันจะได้ตอบไป อ่านมาเลยจะได้ตอบไปก็อยากรู้อะไรก็ตอบไปไม่ใช่เป็นอะไร
ทำตัวเองทั้งนั้น
ใช่เพราะตัวเองอยากมี เพราะตัวเองอยากมีบ้านอยากมีรถ
วันนี้แม่ต้องการอะไรคะ
ไม่ต้องการอะไรค่ะ ไม่ได้ต้องการอะไรเลย
แล้วแม่ว่าลูกทำไมคะ เบนอ่านคอมเมนต์ให้แม่ฟังนะ
ว่าทำไมเหรอ และสิ่งที่แม่เกดได้รับอยู่ทุกวันนี้ คำพูด คำพูด คำพูดเหรอ
แม่มาทำแบบนี้ลูกก็โดน แม่จะไม่เหลือใครเลยนะ
แม่เกดรู้อยู่แล้ว ผลที่ตอบรับคือรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร รู้อยู่แล้วค่ะ รู้ค่ะว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ต้องกลับไปอยู่ในจุดที่ติดลบเหมือนเดิมถึงจะคิดได้ งง แล้วแชทที่ เจนนี่แคปลงก็คือแม่เป็นคนพิมพ์เองทั้งหมดนี่ค่ะ ช่วยเลี้ยงหลานตาแม่
นะ
บอกช่วยเลี้ยงหลานตาแม่
อะไรนะ
หนูอ่านคอมเมนต์ไง
ว่า
อยู่ช่วยเลี้ยงหลานตาแม่
เลี้ยงหลานเหรอคะ ทุกวันนี้แม่เกดแทบไม่ได้ไปเลี้ยงหลานไปดูหลานเลย เพราะเขาไม่ให้ไปค่ะ เอาความจริง คิดถึงหลานก็ไม่ได้ไปค่ะ เอาความจริงแม่เกดไปดูหลานแทบไม่ได้
เพราะอะไร
แล้วสุดท้ายมันก็ต้องตอบไป ก็ทำตัวเองไงคะ เพราะแม่ทำตัวเองไงที่แม่ไปบ้านหลังนั้นไม่ได้เพราะแม่ทำตัวเองได้ไปดูหลานไม่ได้เพราะแม่ทำตัวเอง เพราะแม่ทำตัวเองไงคะ ถ้าแม่เป็นคนดีแล้วทำไมเขาจะไม่ให้ไปล่ะ รู้อยู่ รู้ค่ะ เพราะแม่เกดทำตัวเองค่ะ เพราะแม่เกดทำตัวเองที่แม่เกดไม่ได้ไปดูหลานไม่ได้ไปหาหลาน ดีค่ะเมื่อทุกคนอยากรู้ก็ตอบไปให้หมดแหละดีแล้วจะได้ทีเดียวจบไปเลย ทีเดียวจบไปเลยดีกว่า มานั่งด่านั่งว่าแม่เกดอยู่ เคยมั่งเดี๋ยวอยากให้กูเดินมาด่าตัวเองอ่ะไม่มีใครหรอกค่ะ ไม่มีใครที่อยากให้ทุกคนมาด่าตัวเองหรอก แม้แต่คนในไลน์นี้ทั้งหมดไม่มีใครหรอกที่อยากให้เขามาด่าตัวเองอะค่ะไม่มี ทุกวันนี้โดนโพสต์โดนว่าโดนทุกอย่างมา3 ปี3 ปีที่โดนโพสต์โดนว่ามาตลอด แม่เกดแกเอาความจริงมาพูดค่ะ พอโดนอยู่ฝ่ายเดียวตลอด อดทนและก็ทบทวนมาประมาณ 3 ปี อดทนมาตลอดค่ะ แต่ในเมื่อวันนี้ลูกเปิดแล้วก็เปิดค่ะ ในเมื่อลูกเปิดก็เปิด เรื่องรถมินิก็เหมือนกัน เรื่องรถมินิก็เหมือนกันนะคะ ทำไมทุกคนพูดว่าแม่เกดเอาไปจำนำ แม่เกดเอาไปฝากเพื่อน เพราะมันเป็นรถแม่เกดค่ะ ครั้งแรกเป็นรถแม่เกดค่ะ แม่เกดเป็นคนซื้อให้ลิลลี่ค่ะ นะคะ แม่เกดเป็นคนซื้อให้ลูก แม่เกดเป็นคนดาวน์ให้ลิลลี่ค่ะ แม่ผ่อนค่ะ ลิลลี่ผ่อนสลับกับแม่ค่ะ แม่อยากซื้อของขวัญให้ลูก แม่ไปดาวน์มาค่ะ แค่เราออกมาชี้แจงนี่มันก็ผิดแล้วนี่เนาะ มันผิดนี่ แค่แม่ออกมาชี้แจงนี่ มีแต่คนถามเรื่องรถ เรื่องนั้นเรื่องนี้ ทุกอย่างไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคนเห็น ทุกคนพูดไง คนมาเล่นว่าแม่เกดเป็นหนี้ แม่เกดเป็นหนี้ แม่เกดเป็นหนี้ ทุกคนไม่ได้มาอยู่จุดนี้ ส่วนเป็นหนี้ก็เป็นหนี้ค่ะ ไอ้ส่วนที่ว่าทำก็คือทำ แม่รู้สึกพูดแล้วมันพูดอะไรก็คือมันผิดหมดนี่เนาะ พูดแล้วมันผิดหมดนี่ มันผิดทุกอย่างนี่ แต่ก็อยากจะพูดอยู่ดีอะ ไม่รู้หรอกว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่ขอให้แม่ได้พูดได้ไหม ขอได้พูดได้ไหม บางคนมาว่าแม่เกดโดม ลูกอ้ายเงินเดือนเป็นแสน หมดอยู่ไม่ได้ ไม่ครับ แม่เกดไม่ได้ได้เหมือนที่ทุกคนพูด บางคนมาเม้นว่า โอ้ ลูกอ้ายเงินเดือนเดือนละแสน เดือนละแสน บอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้นะคะ แต่แม่เกดปกป้องเพื่อที่ว่า ใครถามก็บอกว่าได้เดือนละแสน ไม่ได้นะ ยิ่งพูดยิ่งเสียนี่เนาะ เข้าใจไหม ยิ่งพูดยิ่งเสีย รู้นี่ รู้ว่าพูดไปก็เสียนี่ แต่คนกำลังเข้าใจว่าแม่เกดนั้นคือปะนั้นปะนั้น เป๊ะ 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 ที่จริงไม่ได้ไอ้ไรนี่ บางคนว่าเอารถไปนู่นไปตั้งไปนี่ รถแม่เกดทั้งเพนี่ค่ะ ปล้ำเองซื้อเองนี่ค่ะ รถกี่คันคือแม่เกดซื้อเองนะ แล้วก็ปล้ำซื้อเองนะคะ ปล้ำซื้อเองค่ะ
เอาตังค์จากไหนซื้อล่ะคะ
ตังค์จากไหนซื้อ กูแม่เกดก็เปิดร้านผ้า แม่เกดก็ทำงานของแม่เกด แม่เกดก็หมุนๆ ของแม่เกดนี่แหละค่ะ หมุนๆ ของตัวเองเนี่ยค่ะ ไม่ได้ประชดใครค่ะ มันเป็นความจริงที่ต้องพูดค่ะ ไม่ได้ประชดใครเลย มันเป็นความจริงที่ต้องพูด
ร้านผ้าใครลงทุนคะ
ร้านผ้าเป็นคนลงทุนเองค่ะ
เอาตังค์จากไหนมาลงทุนแล้ว เอาตังค์
ยืมเขามาค่ะ ยืมเขามาลงทุนค่ะ ร้านผ้า ร้านผ้ายืมเขามาลงทุนเองค่ะ เพื่ออยากมีร้านผ้าเป็นของตัวเอง ยืมเขามาทั้งหมดเลยค่ะ ซื้อรถก็ยืมเขามาค่ะ แม่เกดซื้อรถเบนซ์ แม่เกดซื้อรถซีวิค แม่เกดซื้อรถ ยืมเขามาเพแล้วค่ะ ไม่อยากพูดอะ ไม่อยากพูดเลย พูดไปก็แค่นั้นนะ